สวัสดีครับวันนี้พามาดูบ้านเดี่ยว 2 ชั้น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ เนื้อที่ 57.4 ตารางวานะครับหมู่บ้านศรีเทพไทยพาร์ควิว ซึ่งมีสิ่งอำนวยความสะดวกภายในหมู่บ้านนะครับประกอบไปด้วยคลับเฮาส์ระบบรักษาความปลอดภัยกล้องวงจรปิดและก็มีคีย์การ์ดนะครับสำหรับการเข้าออกนะครับมีสถานที่ใกล้เคียงนะครับประกอบไปด้วยเทสโก้โลตัสบางบัวเทสโก้โลตัสพลัสมอลล์สนามบินสุวรรณภูมิ โรงเรียนมารดานฤมลนะครับโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 11 นะครับส่วนการเดินทางนะครับถ้ามาจากกรุงเทพมาที่นี่นะครับการเดินทางก็คือ ถนนบางนาตราดกม. 43 นะครับถนนสิริโสธรนะครับทางด่วนบูรพาวิถีทางด่วนบางปะกง 1 ทางด่วนบางบัวนะฮะ ห่างจากทางด่วนหรือถนนบางนาตราดเข้ามาถึงตัวหมู่บ้านเนี่ยประมาณ 300-400 เมตรเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในบ้านกันครับ เชิญครับนี่ เข้ามาตรงนี้ครับนี่เลยนะฮะอันนี้เป็นพื้นชั้นล่างเลยครับเป็น ห้องโถงนะครับตรงนี้กว้างพอสมควร จะตั้งโซฟาจะตั้งโต๊ะทำงานหรือจะตั้ง โต๊ะ อาหารทานข้าวก็ได้นะครับอันนี้เป็นบริเวณห้องโถงนะครับผ้าม่านนี้เราก็แถมให้หมดเลยนะฮะผ้าม่านรอบๆติดผ้าม่านเรียบร้อยมุมนี้นะครับเป็นมุมสำหรับนั่งดูทีวีนะครับนั่งคุยกันนั่งอ่านหนังสือมีหน้าต่างรอบด้านเหมือนกันตรงนี้สามารถตั้งชั้นทีวีได้เลยนะครับ แยกสัดส่วนได้ชัดเจนนะครับบริเวณห้องครัวนะครับก็มี ชั้นสำหรับชะล้างนะครับแล้วก็ตั้งของมีซิงค์ล้างถ้วยล้างชามเรียบร้อยแล้วก็มีห้องน้ำนะครับเรามาดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำนะครับ ภายในห้องน้ำก็มีสุขภัณฑ์นะครับมี อ่างล้างหน้ามีโถส้วมแล้วก็มีห้องอาบน้ำเรียบร้อยมีที่แผงที่กั้นไม่ให้น้ำเป็นประตูด้านหลังบ้านนะครับนี่ประตูด้านหลังบ้านตอนนี้ยังไม่ได้ต่อเติมทำอะไร เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น 2 กันครับพื้นบันไดก็ปูด้วยหินขัดอย่างดีนะครับมีราวสแตนเลสนะฮะนี่ราวสแตนเลสสบายมาก อย่างที่บอกเจ้าของใหม่มาถ้าไม่ชอบสีเดิมแค่เปลี่ยนสี สามารถขนของเข้ามาอยู่ได้เลยนะครับนี่เลยตรงนี้ก็จะเป็น หน้าต่างนะฮะสำหรับรับแสงสว่างบ้านก็จะไม่มืดนะครับห้องชั้นบนนะครับชั้นบนนี่มีทั้งหมด3ห้องมาดูห้องแรกก่อนเลยห้องแรกนี่ก็เป็นห้องนอน ห้องนี้ก็ เป็นห้องนอนที่ได้เห็นวิวทั้งสองด้านนะครับนี่เลยติดม่านให้เรียบร้อย มองไปก็จะเห็นเป็นสวนนะฮะเป็นสวนซึ่งคาดว่าอีกน่าจะหลายปีกว่าที่โครงสร้างหรือหมู่บ้านต่างๆจะเกิดขึ้นเพราะว่า พื้นที่กว้างพอสมควรตรงนี้รับลมได้เต็มๆเลยนะครับแค่ติดมุ้งลวดเพิ่มลมผ่านเย็นสบายมาก ตรงนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะครับห้องนี้น่าจะเป็นห้องนอนหลักของบ้านหลังนี้ความกว้างพอสมควร ตรงนี้เป็นที่นอนขนาด 6 ฟุตนะครับเราจะเห็นว่าจะมีพื้นที่ เหลือตั้งทีวีตั้งโต๊ะทำงานตั้งชั้นโชว์หรือตู้เสื้อผ้าด้วยก็ได้นะครับมีเครื่องปรับอากาศให้1ตัวนะครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็ใช้งานได้ปกติยี่ห้อ Panasonic บรรยากาศฝั่งนี้ยิ่งดีมากๆนะครับเห็นบรรยากาศมีระเบียงด้านนอกนะครับ ตรงนี้เป็นระเบียงด้านนอก ไว้สำหรับนั่งเล่นตากเสื้อผ้าก็ได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านบ้านฝั่งตรงข้ามนะครับห้องที่3ของบ้านหลังนี้นะครับนี่ห้องที่3นะครับ ดูวิวดูบรรยากาศ รับลมได้สองฝั่งมีหน้าต่างทั้งสองข้างนะครับรับลมได้สองฝั่งเหมือนกัน มีม่านมีอะไรเรียบร้อยนะครับเข้าอยู่ได้เลย มาดูห้องน้ำครับห้องน้ำชั้นบนนะฮะมีสุขภัณฑ์เรียบร้อยมีอ่างล้างหน้า มี โถชักโครกนะครับและก็มีที่อาบน้ำซึ่งกั้นไม่ให้น้ำกระเด็นใส่นะครับตรงนี้ ก็ออกแบบได้ดีครับการปูกระเบื้องก็สวยงามแล้วก็มีกระจกด้วยนะฮะตรงนี้มีกระจกสำหรับเปิดรับลมด้วยนะฮะ เปิดกระจกแล้วก็นั่งรับลมอ่านหนังสือชิลๆไม่ต้องกลัวบ้านด้านข้างเห็นเพราะว่า มีไม้ระแนงกั้นอยู่และลมก็จะเข้าจากข้างบนมาตรงนี้อันนี้ก็เป็นการออกแบบที่โอเคมากเลยนะครับผมว่าทำให้ห้องน้ำไม่อับด้วยนะฮะ แล้วก็เวลาที่เรานั่งทำธุระ รู้สึกสบายตัวบางทีหลับได้เลยนะครับมุมหน้าบ้านนะครับ ซึ่งเราก็ได้ต่อเติมหลังคาเรียบร้อยนะครับหลังคา มาถึงก็ไม่ต้องต่อเติมอะไรแล้วนะฮะต่อเติมหลังคาสามารถจอดรถข้างในนี้ได้3คัน นะครับอย่างที่บอกว่าบ้านนี้อยู่หัวมุมนะฮะแล้วก็รับอากาศ รับลมได้อย่างเย็นสบายนะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นห้องเก็บของนะครับมีประตูปิดนะครับ ซึ่งการออกแบบทำไว้ได้อย่างดี เก็บของได้มิดชิดดีนะครับเข้ามาดูด้านในได้เลยนะครับตรงนี้ ห้องนี้เป็นห้องที่อยู่ใต้บันไดนะครับ มีที่เก็บของเราสามารถนำของเอามาจัดเรียงวางตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มีตู้ไฟข้างบนนี้ นะครับเพื่อให้เกิดความ เรียบร้อยนะครับ ส่วนมุมนี้นะครับเป็นบริเวณหลังบ้านนะครับสามารถต่อออกเป็นห้องครัวก็ได้สำหรับท่านไหนที่อยากจะขยายตัวบ้านออกมานะครับต่อเป็นห้องครัวด้านหลัง หรือถ้าใครไม่อยากขยายออกมาตรงนี้ก็สามารถ สร้างหลังคานะครับ แล้วก็ทำเป็นที่เก็บของก็ได้นะครับทำเป็นที่เก็บของนี่ก็เก็บได้เยอะพอสมควร เพราะว่าด้านในนี่ก็จะมีจุดเป็นห้องครัวอยู่ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณด้านข้างของบ้านนะครับ ซึ่งเจ้าของเดิมก็ปลูกต้นไม้ไว้ หลายเป็นไงบ้างครับ หลังจากที่เราพาไปชม ตั้งแต่นอกตัวบ้าน รอบๆบริเวณบ้าน และเข้ามาภายในตัวบ้าน ไปชมในแต่ละห้อง ถ้าสนใจนะครับ สามารถมาคุยกันได้ บ้านหลังนี้เราตั้งราคาไว้ที่ 3,500,000 บาท มีสิ่งอำนวยความสะดวกรอบด้านมาอยู่แล้วสบาย การเดินทางก็สะดวกสบาย โรงเรียนก็สะดวกสบาย ตลาดร้านค้าก็มีอยู่ด้านหน้า โลตัสพลัสมอลล์โรงพยาบาลก็อยู่ใกล้นะครับ3 ล้าน 5นี้ผมว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่มีครอบครัวจะครอบครัวขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ ก็สามารถอยู่ด้วยกันได้สบาย เพราะว่ามีพื้นที่ทั้งภายในและก็รอบๆตัวบ้านนะ พอสมควรนะครับ ดังนั้นท่านไหนสนใจนะครับ ลองโทรศัพท์เข้ามาสอบถามดู ผ่านเบอร์โทรศัพท์ 0835415692 อีกครั้งนะฮะ 0835415692 ถ้าถูกใจนะครับ หรือชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเผื่อส่งข่าวต่อให้กับคนที่กำลังมองหาบ้าน มือสองในราคาที่น่ารักน่ารักจับต้องได้ไม่แพงเกินไป ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากติดตามทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ